ทุกคนล้วนแต่เคยพบความล้มเหลวมาก่อน บางคนล้มเหลวเรื่องการงาน บางคนล้มเหลวเรื่องครอบครัว และบางคนก็ล้มเหลวเรื่องชีวิต แต่จะมีใครบ้างที่สามารถก้าวข้ามผ่านความล้มเหลวเหล่านั้นมาได้ และใช้ชีวิตต่อไป สวัสดีครับ พบกับผม Spoiler Alert และหนังที่ผมจะเอามาเล่าทุกคนฟังในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Bokeh ปริศนาโลกพล่าเลือน และก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหนัง ผมก็อยากที่จะฝากให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ Spoiler Alert ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
และวันนี้ช่อง Spoiler Alert ก็มีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน เอ็น เอฟ Theater จากราคาปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง คอหนังไม่ควรพลาด โดยเฉพาะซีรีส์ไทยและเกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี อนิเมะสุดมัน ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยที่ประวัติการดูไม่หาย การสมัครก็ง่ายมากๆ มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร เพียงแค่ใช้ ไอ ดี ไลน์ อย่างเดียว สำหรับใครที่มีอยู่แล้ว ก็สามารถย้ายมาดูกับพวกเราได้ และพิเศษ สำหรับใครที่บอกว่ามาจากช่อง Spoiler Alert ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา เอ็น เอฟ Theater นะครับ
โดยตัวหนังก็ได้เปิดมาที่คู่รักคู่หนึ่งที่ได้เดินทางไปที่ไอซ์แลนด์ด้วยกัน เมื่อเดินทางไปถึงเขาทั้งสองคนก็ได้เข้าไปพักในโรงแรมแห่งหนึ่ง โดยทั้งคู่ก็ได้เที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆมากมาย และได้มีความสุขมาทั้งวัน ก่อนที่ทั้งสองคนจะกลับไปที่พัก เมื่อผู้หญิงตื่นขึ้นมาเวลาเกือบๆประมาณตีสามครึ่ง เธอก็ได้พบกับแสงประหลาด ซึ่งเธอเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เธอกลับไปนอนอีกครั้ง ก่อนที่แฟนหนุ่มจะมาปลุกเธอตอน สิบโมงเช้าเพื่อที่จะไปเที่ยวกันต่อ แต่สิ่งแรกที่ทั้งสองคนสังเกตเห็นก็คือ ที่โต๊ะของโรงแรมนั้นไม่มีอาหารเช้าเสิร์ฟอยู่ ทั้งสองคนเลยคิดว่าจะออกไปหาอาหารเช้ากินด้วยกันที่คาเฟ่ แต่สิ่งที่พวกเขาเจอก็คือ ไม่มีใครออกมาข้างนอกเลยทั้งๆที่ควรจะมีผู้คนอยู่มากมาย ทั้งสองคนเดินไปเรื่อยๆ แล้วก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น พวกเขาเริ่มที่จะเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ เผื่อว่าพวกเขาจะเจอใครบ้าง แต่ก็ไม่เจอใครเลย ทั้งสองคนก็ยังพยายามเดินไปรอบๆเมืองเพื่อตามหาผู้คน แต่พวกเขาก็พบว่าไม่มีใครเหลืออยู่เลย ทั้งเมืองก็กลายเป็นเมืองร้าง แต่ที่แปลกก็คือทั้งทีวีหรือว่ามือถือก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ ผู้หญิงนั้นก็พยายามที่จะติดต่อแม่ของเธอ แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้พวกเขาเริ่มสังเกตว่าโลกของโซเชียลก็ได้หยุดลงเช่นกัน เพราะไม่มีใครอัปเดตอะไรเลยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ทั้งสองคนเห็นถึงความผิดปกติ แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ที่จะตามหาผู้คนต่อไป แต่ไม่ว่าจะไปที่ไหน พวกเขาก็ไม่พบเจอใครเลย นางเอกเริ่มรู้สึกตื่นตระหนก และเริ่มคิดถึงเรื่องของจุดจบของเวลา เธอคิดว่านี่คือจุดจบหรือเปล่า พระเอกที่มีความคิดบวกอยู่ตลอดเวลา ก็พยายามที่จะคิดว่าทุกคนคงแค่ไปที่ไหนสักที่พร้อมๆกัน และก็คงลืมรับโทรศัพท์ หรือส่วนหนึ่งก็แค่คงไม่อยากออกมาพบปะใคร เวลาได้ผ่านไปอีกหนึ่งคืน นางเอกเริ่มรู้สึกหมดหวัง และไม่อยากจะทำอะไรแล้ว เธอกังวลและอยากที่จะกลับบ้าน เธอเริ่มมีอาการกลัวในการใช้ชีวิต แต่กลับกันพระเอกกลับไม่ได้กังวลอะไร แต่เขาพยายามจะคิดว่าทุกอย่างมันก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่ เพราะยังไงก็ต้องใช้ชีวิตต่อไป ถึงแม้พวกเขาจะเหลือเพียงแค่สองคน พวกเขาก็พยายามที่จะใช้ชีวิตต่อไป โดยพระเอกตั้งใจจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น เขาเลยเสนอไอเดียให้ทั้งสองคนเปลี่ยนที่อยู่ เพราะยังไงก็ไม่มีใครอยู่อยู่แล้ว พวกเขาย้ายที่พักจากโรงแรมไปเลือกบ้านที่อยากอยู่ และก็เลือกเสื้อผ้าสวยๆด้วยกัน ไปเที่ยว ไปดื่มด้วยกัน เล่นบอร์ดเกมด้วยกัน นางเอกเริ่มคิดว่านี่คือการทดสอบของพวกเขาหรือเปล่า เธอเริ่มกังวลอีกครั้งว่าจะทำยังไงต่อไปดี แต่พระเอกก็ยังคิดบวกอยู่เสมอ และคิดเพียงแค่ว่าทุกคนแค่ไปที่ที่หนึ่งพร้อมๆกันเท่านั้น และอีกไม่นานก็คงจะกลับมา แถมตอนนี้ก็เหมือนว่าโลกทั้งใบนั้นเป็นของพวกเขาแค่สองคน พวกเขายังออกไปท่องเที่ยวเรื่อยๆ ในโลกที่ไร้ผู้คน ในโลกที่มีแค่พวกเขาเพียงแค่สองคน ไปยังสถานที่ที่พวกเขาอยากจะไป ในขณะที่พระเอกกำลังเริ่มมีความสุขกับการใช้ชีวิต จนเขานั้นพลาดล้มลงตอนที่เขากำลังเอารถเข็นเลื่อนเล่นในร้านสะดวกซื้อ นางเอกนั้นก็ยังคงคิดมากถึงการใช้ชีวิตอยู่ต่อไปของพวกเขา เธอเริ่มเป็นกังวล เพราะว่าในโลกนี้ก็ไม่มีหมออีกต่อไปแล้ว เธอนั้นเริ่มคิดถึงบ้าน คิดถึงหนังสือของเธอ พระเอกก็คอยให้กำลังใจเธอตลอด เขาบอกกับเธอว่า ตอนนี้เรามีทุกอย่างแล้ว ไม่เห็นต้องกังวลอะไรเลย ซึ่งคำปลอบใจของพระเอกก็ช่วยให้นางเอกนั้นอยากมีชีวิตต่อไปอีกวัน ปัญหาก็เริ่มเกิดขึ้นระหว่างเขาและเธอ เมื่อในวันต่อมาพระเอกได้หยิบเอาโยเกิร์ตรสบลูเบอร์รี่ออกมา ซึ่งมันก็ทำให้นางเอกโมโห เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะเก็บเอาไว้ก่อน เพราะโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่นั้นมันจะหมดอายุก่อน ทั้งสองคนก็เริ่มมีปากเสียงกัน นางเอกเริ่มบ่นว่าอีกไม่นานผักและผลไม้ก็จะหมดไป ทั้งเรื่องของเนื้อสัตว์ที่กำลังเน่า เธอเริ่มเครียดและก็ระเบิดอารมณ์ออกมา พระเอกพยายามที่จะอธิบายว่าพืชผักเขาก็ปลูกได้ เนื้อสัตว์เขาก็ไปหามาให้ได้ แต่นั่นมันก็ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเลย เพราะนางเอกนั้นรู้สึกกลัวและหดหู่แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นทั้งสองคนก็ยังพยายามที่จะออกไปเที่ยวกันต่อไป ไปยังสถานที่ใหม่ๆ จนมาถึงที่หนึ่งที่มีเครื่องบินเก่าจากยุค เจ็ดสิบ ที่ถูกทิ้งอยู่กลางดินแดนว่างเปล่า พระเอกบอกว่านี่แหละมันคืองานศิลปะ แต่นางเอกนั้นเห็นต่างออกไป เธอบอกว่าเครื่องบินนี้คือขยะ เป็นสิ่งที่ถูกผู้คนทอดทิ้ง เธอยังตัดพ้อถึงเรื่องที่พวกเขานั้นอยู่กันอย่างเดียวดาย และจะไม่มีใครกลับมาหา เธอเริ่มบ่นกับพระเอก และทั้งสองคนก็มีปากเสียงกันอีกครั้ง ในสายตาของนางเอกนั้น ทุกอย่างคือความว่างเปล่า ความสิ้นหวัง เธอเริ่มที่จะหมดหวังกับการมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่ในทางกลับกัน พระเอกกลับรู้สึกว่าชีวิตนั้นต้องดำเนินต่อไป ไม่ควรย่อท้อ และตัวเขาเองก็ยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตอยู่ ทั้งสองคนเริ่มที่จะแยกกันใช้ชีวิตในแต่ละวัน พระเอกเริ่มที่จะสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา เพราะเขารู้ว่าอะไรที่มันกำลังจะหมดไป และก็พยายามสร้างสิ่งทดแทน แต่ในขณะเดียวกันที่นางเอกนั้นสิ้นหวัง และก็คิดมากอยู่ตลอดเวลา เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอนั้นไม่มีความหมายอีกต่อไป เธอนั้นเริ่มตัดพ้อ และก็เริ่มร้องไห้ วันหนึ่ง ทั้งสองคนได้นั่งรถออกไปยังที่ที่หนึ่ง ในที่ซึ่งพระเอกนั้นไม่รู้ว่าพวกเขาทั้งสองคนจะไปที่ไหน เพราะนางเอกนั้นเป็นคนขับ ระหว่างขับรถ เธอเริ่มกลับไปฟังข้อความเก่าๆในโทรศัพท์ และเริ่มที่จะร้องไห้ออกมา และตอนนั้นพระเอกก็หลับอยู่ เมื่อเขาทั้งสองคนไปถึงที่หมาย นางเอกก็เริ่มตัดพ้ออีกครั้ง ความเศร้าเริ่มเข้ามากวนใจ ความว่างเปล่าเริ่มเข้ามากดดัน แต่พระเอกนั้นก็ยังยืนยันที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป และก็ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น วันต่อมาพวกเขาสองคนตัดสินใจที่จะออกจากเมืองมา และก็มาหาที่พักนอกเมือง พวกเขาเจอบ้านเก่าๆนอกเมือง และตัดสินใจจะมาอยู่ที่นี่ แต่สิ่งที่พวกเขาคาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น เพราะว่าเขาทั้งสองคนนั้นพบเข้ากับชายแก่อีกคนหนึ่งที่อยู่แถวๆนั้นพอดี ชายแก่คนนั้นโหยหาถึงน้ำและก็อาหาร เขาเล่าให้พระเอกฟังว่าเขาขาดน้ำและอาหารมาหลายวันแล้วตั้งแต่ที่ทุกคนหายไป เขาได้หนีออกมาอยู่นอกเมืองคนเดียว เพราะว่าเขานั้นกลัว แทนที่ชายแก่คนนี้จะมีความหวังขึ้นมาบ้าง แต่เขากลับตัดพ้อและก็เอาแต่โทษพระเจ้า เขายอมแพ้ที่จะมีชีวิตอยู่ ในคืนนั้นเอง ชายแก่คนนั้นกับนางเอกก็ได้ออกมาพูดคุยกัน ซึ่งในตอนนั้นพระเอกก็ได้หลับไปแล้ว ชายคนนั้นเล่าถึงชีวิตและครอบครัวของเขา เขานั้นเล่าว่าเขามีปัญหากับครอบครัว ก็เลยได้ออกเดินทางไปในท้องทะเลนานหลายเดือน เมื่อเขากลับมาทุกอย่างก็ได้เปลี่ยนไปหมด และทั้งสองคนก็เอาแต่โทษโชคชะตาของตัวเอง ซึ่งในวันต่อมาชายแก่คนนั้นก็ได้เสียชีวิตลง พระเอกกับนางเอกก็เลยอาสาที่จะเอาร่างของเขานั้นไปฝัง แต่ตอนที่ทั้งสองคนกำลังไปฝังร่างของชายแก่คนนั้น ก็ได้เกิดคำถามมากมายขึ้นมา และหนึ่งในคำถามนั้นก็คือ ถ้าเกิดว่ายังมีคนอื่นที่เหลือรอดอยู่ล่ะ นางเอกก็พยายามที่จะออกตามหาคนที่เหลือรอด ต่างจากพระเอก เขานั้นคิดว่าการที่หาคนที่มีชีวิตรอดไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่ามันจะไม่ทำให้การใช้ชีวิตของเขาทั้งสองคนต่างไปเลย พระเอกได้พานางเอกไปยังที่ซอกเขาแห่งหนึ่ง และก็พยายามอธิบายว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นไปตามกาลเวลา และเขาก็พยายามที่จะให้กำลังใจเธอ เมื่อกลับมาที่บ้านก็ดูเหมือนว่าอารมณ์ของนางเอกจะกลับมาดีขึ้นบ้าง และในระหว่างที่เธอทำงานบ้านอยู่นั้น จู่ๆก็มีคนส่งรูปภาพมาหาเธอ เธอรู้สึกมีความหวัง และก็ได้รีบเปิดขึ้นมาอ่าน แต่พอเธอเลื่อนลงไปดูชื่อของคนส่ง กลับเป็นชื่อของพระเอกที่ส่งมา เธอนั้นรู้สึกสิ้นหวังเป็นอย่างมาก ความหวังที่เธอหวังว่าใครสักคนจะยังมีชีวิตอยู่ได้สลายลงไปในพริบตา ถึงขั้นที่เธอต้องหลั่งน้ำตาออกมา เช้าวันต่อมาพระเอกตื่นขึ้นมาจากการนอนหลับ และเดินเข้ามาที่ห้องนั่งเล่นเพื่อทักทายแฟนของเขาเหมือนทุกวัน แต่ครั้งนี้แฟนของเขากลับหายไป ทิ้งไว้แต่เพียงรูปภาพที่เธอฝากไว้ให้กับเขาที่วางอยู่บนโต๊ะ พระเอกสังเกตเห็นถึงความผิดปกติทันที เพราะว่าแฟนของเขานั้นไม่ได้อยู่ที่บ้านนี้แล้ว เขาลุกลี้ลุกลนที่จะพยายามตามหาเธอ เขาขับรถไปทุกที่ที่เธออาจจะไป ใช้เวลาหาอยู่นานพอสมควร และในที่สุดเขาก็มาพบกับรถที่เธอจอดทิ้งไว้ข้างทาง เมื่อเขาวิ่งเข้าไป เขาก็พบว่าแฟนสาวของเขานั้นได้ฆ่าตัวตายไปเรียบร้อยแล้วจากการกระโดดน้ำ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่พวกเขาเคยมาเที่ยวด้วยกัน พระเอกได้เอาร่างของแฟนของเขาขึ้นมา ซึ่งมันก็ทำให้เขาทำใจแทบไม่ไหว เขาเลยคิดที่จะตายไปพร้อมกันกับเธอ เขากระโดดลงไปในน้ำ และหวังว่าตัวเองก็จะตายเหมือนกัน แต่ในที่สุดเขาก็ทำมันไม่ได้ และก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำ พระเอกนั้นเอาร่างของนางเอกขึ้นมาไว้บนบก แต่ไม่ได้ฝังร่างของเธอไว้ที่ดิน เขาตัดสินใจที่จะมีชีวิตต่อไปถึงแม้ว่าต่อไปนี้เขาจะต้องอยู่คนเดียวตามลำพัง เขาเดินกลับมาที่รถ และก็ขับรถกลับออกไปด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง แต่ถึงยังไงชีวิตของเขาก็ยังต้องเดินต่อไป และหนังเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง กับหนังที่เพิ่งจบไป ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไปที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ และนี่ก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่เมื่อเนื้อเรื่องนั้นได้จบไปแล้ว แต่ก็ยังได้ทิ้งคำถามไว้กับพวกเราอีกมากมาย และคำตอบนั้นก็คงอยู่กับพวกเราแล้วว่าเราจะตอบมันแบบไหน และสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้
แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูก ก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอก็ได้ครับ
แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ